สวัสดีค่ะ เซลล์ก็โตโยต้านครธนสาขาเทพารักษ์ค่ะ วันนี้อยู่กับ FORTUNER รถยนต์อเนกประสงค์ 7 ที่นั่ง เป็นอีกหนึ่งเกรดรุ่นที่ได้รับกระแสขายดีเอามาก ๆ เลยตอนนี้นะคะ เพราะเป็นราคาที่หลาย ๆ คนเอื้อมถึงเป็นเจ้าของรถครอบครัว 7 ที่นั่งกันได้ง่ายยิ่งขึ้น นั่นก็คือ FORTUNER Leader S คันที่อยู่ข้าง ๆ ก็ตรงนี้ค่ะ ลูกค้าของก็คันนี้ต้องบอกเลยว่าจัดแบบเต็มระบบเลยเลยขออนุญาตเอาให้ลูกค้าทางบ้านได้ชมกันนะคะ ใครนะคะ ดูคันนี้แล้วอยากได้สามารถโทรหาเซลล์ก็ได้เลยนะคะ คันนี้เนี่ยเน้นแต่งตามสไตล์ความชอบ แล้วก็อัปเกรดรถคันนี้ให้หรูหราแล้วก็สะดวกสบายมากยิ่งขึ้นนะคะ แล้วก็มาพร้อมด้วยแคมเปญสุดพิเศษสำหรับ FORTUNER Leader S นะคะ ลูกค้าสามารถแต่งตามที่ก็รีวิวในคลิปแบบนี้ได้เลยนะคะ หรือลูกค้าจะเลือกเป็นส่วนลดดอกเบี้ย พิเศษผ่อนค่างวดเบาสบายก็ได้นะคะ ได้ยาวนานถึง 96 งวด หรือลูกค้าท่านไหนต้องการใช้เงินออกรถน้อยๆ ก็สามารถปรึกษาก็ได้เลย ลูกค้าที่เป็นพนักงานผลิตชิ้นส่วนโตโยต้าสามารถรับส่วนลดเพิ่มเติม ยังคงได้อยู่นะคะ อยู่ที่ 30,000 บาทถ้วนๆเลยนะคะเอาล่ะเดี๋ยวมาดูกันนะคะว่ารถคันนี้ที่ก็บอกว่าแต่งมาแบบจัดเต็มเลยเนี่ยแต่งอะไรเข้ามาบ้างมาชมกันเลยค่ะ FORTUNER Leader S สีขาวมุกนะคะ ราคาจะอยู่ที่ 1,251,000 บาท เหมือนที่บอกว่าราคาแบบนี้นะคะ เราได้รถครอบครัวเนี่ยไปครอบครองกันได้ง่ายขึ้นนะคะ รวมถึงนะคะ ใครที่อยากให้รถคันนี้นะคะ ยกระดับความเท่สปอร์ตขึ้นก็สามารถทำได้อย่างรถคันนี้เลย อย่างถ้าเกิดไฟหน้าของเขาเนี่ยเป็นแบบ Dual Projector อยู่แล้วนะคะ มีไฟหน้าไฟ Daytime มาให้อยู่แล้วนะคะ กระจังหน้าก็จะเป็นสีดำกระจังหน้าล่างก็จะเป็นสีดำตัดด้วยชุดตกแต่งกันชนที่เป็นสีบรอนซ์เงินตกแต่งเข้ามาให้ค่ะ ที่ลูกค้าเห็นแบบนี้นะคะ เท่มากยิ่งขึ้นด้วยกรอบไฟตัดหมอกด้านหน้า เหมือนของแท้โตโยต้าเลยชิ้นงานจะเป็นสีดำเงา แล้วก็ตัดด้วยเขี้ยวขาวนะคะ ตัวนี้ก็คือชิ้นงานรองรับการใช้งานของไฟตัดหมอกเป็นอย่างดีของตัว Leader S ไม่ได้มีเซ็นเซอร์หน้านะคะ ชิ้นงานนี้ต้องบอกเลยว่าลูกค้าสั่งเองเป็นของชิ้นงานซัพพลายเออร์นะคะ ลูกค้าท่านไหนเนี่ยเห็นว่าชิ้นงานของซัพพลายเออร์เนี่ยแต่งออกมาเข้ารูปเข้าทรงสวยอยู่แล้ว ก็คือสามารถแจ้งก็ได้นะคะ แต่ถ้าลูกค้าท่านไหนอยากได้ชิ้นงานของแท้ที่เบิกจากศูนย์ เราก็มีให้ลูกค้าเลือกเหมือนกัน ไม่ว่าจะเป็นชิ้นงานของซัพพลายเออร์หรือว่าจะเป็นชิ้นงานที่เบิกจากศูนย์ ลูกค้าสามารถเลือกเป็นดำเขี้ยวขาวแบบนี้ก็ได้ หรือว่าจะเลือกเป็นดำเขี้ยวดำก็ได้นะคะ ก็แล้วแต่ลูกค้าจะชอบค่ะ ของตัวนี้นี่เลยนะคะ ให้ลูกค้าดูล้อเลยค่ะ ปกติตัวล้อเดิมของตัว Leader S เนี่ยจะเป็นล้อแม็กอลลอยขอบ 17 นะคะ ตัวนี้เพิ่มความบึกบึนให้ใหญ่ขึ้นนะคะ ด้วยล้อแม็กอลลอยขอบ 20 นะคะ แล้วก็มาพร้อมด้วยยาง Bridgestone ตัวนี้ต้องบอกเลยว่าลายล้อเป็นแบบของ TRD ลูกค้าบอกว่าช่วยหาล้อให้หน่อย เพราะว่าอยากได้เป็นแบบล้อของ TRD ของตัว Fortuner นะคะ เซลล์ก็จัดให้เลย นี่ อันนี้เซลล์ก็จัดลายล้อให้ตามที่ลูกค้าอยากได้เลยนะคะ ฉะนั้นลูกค้าท่านไหนอยากได้ลายล้อแบบไหน อยากแต่งประมาณไหนก็สามารถแจ้งก็ได้นะคะ เราเลือกลายเลือกล้อได้ตามสไตล์ความชอบของเราได้เลยค่ะ ติดกันศาสตร์ของแท้โตโยต้า นี่ของแท้โตโยต้าเลยนะคะ แล้วก็นะคะคันนี้นะคะจัดเต็มด้วยหลังคาดำพร้อมด้วยราวหลังคาของแท้ที่เบิกจากศูนย์เลย นะคะ เราแนะนำให้เบิกจากศูนย์เพราะอะไรนะคะ ต้องบอกเลยว่าราวหลังคาเนี่ยมีทั้งของซัพพลายเออร์แล้วก็ของแท้โตโยต้าแต่ถ้าเกิดเป็นของแท้โตโยต้านะคะ มันสามารถรองรับน้ำหนักได้เผื่อลูกค้าท่านไหนเวลาใช้งานนะคะ อยากไปติด rack หลังคาบรรทุกสัมภาระด้านบนนะคะ ก็สามารถรองรับน้ำหนักได้เป็นอย่างดีเลย รวมถึงการติดตั้งของเซลล์ก็นะคะ มีการทดสอบน้ำรั่วน้ำไหลให้ลูกค้าได้เป็นอย่างดีแล้วนะคะ ฉะนั้นมั่นใจในการติดตั้งอุปกรณ์กับเซลล์ก็ได้เลยนะคะ การติดตั้งชิ้นงานเนี่ยใช้ความประณีตในการติดตั้งอันนี้หายห่วงได้เลยค่ะนะคะ พร้อมด้วยนะคะ มือเปิดโครเมียมนะคะ อัพให้เหมือนของตัว Leader G เลย มาพร้อมด้วย กุญแจ smart key นะคะ และนะคะสามารถสตาร์ทเครื่องยนต์ด้วยกุญแจรีโมทได้เลย คลิปที่แล้วเคยสตาร์ทให้ชมกันไปแล้วนะคะ คลิปนี้เผื่อใครเพิ่งมาดูคลิปแรกนะคะ ก็สตาร์ทให้ชมกันอีกครั้งหนึ่งนะคะเผื่อบางทีเราไปจอด ร้านอาหารนะคะ เมืองไทยอากาศร้อนอยู่แล้วใช่ไหมคะ เปิดแอร์ค้างไว้ก่อนนะคะ แล้วก็ลูกค้าสามารถสตาร์ทรถก่อนขึ้นรถได้เลยขึ้นมาก็สามารถผ่อนคลายนะคะ จะได้ไม่ต้องร้อนมากนะคะ ก็ช่วยอำนวยความสะดวกให้ลูกค้าสะดวกสบายมากยิ่งขึ้นค่ะ เวลาดับเครื่องนะคะก็คือสามารถดับจาก รีโมทได้เหมือนกันนะคะ นี่นะคะ ระบบกุญแจ smart key นะคะ พร้อมด้วยนี่เลย จากเบาะผ้านะคะ เราเปลี่ยนเป็นเบาะหนังของไอมูกิสเปคมูกาก่อนหน้านี้เคยรีวิวเนี่ยจะเป็นดำด้ายเทาคันนี้นะคะ เป็นดำด้ายแดง ใครที่ชอบความหรูความเรียบก็คือแนะนำเป็นดำด้ายเทาแต่ถ้าใครชอบเน้นความสปอร์ตก็ให้แนะนำเป็นดำด้ายแดงอย่างของคันนี้นะคะแล้วก็เหมือนเดิมค่ะชิ้นงานคุณภาพที่ก็คัดสรรให้ลูกค้าจะเป็นของโรงงานไอโมกิโรงงานผลิตหนังที่มีการเชี่ยวชาญด้านการผลิตหนังมามากกว่า50 ปีนะคะชิ้นงานตัวนี้จะเป็นสเปคมูก้าให้ความเรียบเนียนผิวสัมผัสนุ่มมีการระบายอากาศได้ดีนะคะไม่มีสารโซเวนที่เป็นอันตรายต่อผู้ขับขี่อากาศเมืองไทยร้อนบางทีเราใช้งานไปเนี่ย มันจะมีสารระเหยอะไรก็ตามแต่นะคะของตัวนี้ไม่มีสารระเหยที่เป็นอันตรายต่อผู้ใช้งานนะคะสิ่งสำคัญไปมากกว่านั้นนะคะถุงลมนิรภัยยังคงสามารถใช้งานได้ตามปกติสีได้เลือกได้นะคะแล้วก็สีเบาะหนังลูกค้าก็สามารถเลือกได้เหมือนกันนะคะหรือลูกค้าท่านไหนอยากเลือกให้เป็นทูโทนก็สามารถทำได้เหมือนกันค่ะ นี่ ก็มีรีวิวสเปคละเอียดไว้กว่านี้ลูกค้าย้อนไปดูวิดีโอก่อนหน้านี้ได้นะคะวันนี้ขออนุญาตไปไวนิดนึงนะคะนี่เบาะนั่งแถว2ค่ะตัดเย็บให้เรียบร้อยทุกแถวเลยเห็นไหมคะการตัดเย็บประณีตแล้วก็เข้ารูปเข้าทรงทุกแถวเลยแถว1แถว2แถว3นะคะแม้แต่ที่วางแขนก็ เปลี่ยนเป็นหุ้มหนังให้ลูกค้าทั้งหมดแม้แต่แผงประตู ก็หุ้มหนังให้ลูกค้าเหมือนกันเลยค่ะ ให้ลูกค้าดูตัวนี้หน่อยหลังคาดำเราทำเนี่ยเราทำมาจนถึงสปอยเลอร์ด้านหลังเลยนะคะ นี่เลยค่ะ นะคะ ไฟท้ายแบบ LED นะคะคิ้วฝาท้ายเดิมๆของเขาเนี่ยจะเป็นสีดำเงาสวยงามแบบนี้อยู่แล้วมีกล้องมองหลังมาให้นะคะมี โลโก้ด้านหลังบ่งบอกความเป็นตัวรุ่น Leader นะคะแล้วก็มีล้ออะไหล่อยู่ข้างใต้ให้ลูกค้าอยู่แล้วด้วยนะคะ เดี๋ยวก็เปิดให้ดูตัวนี้ประตูท้ายยังไม่ได้เป็นไฟฟ้าก็ยังคงสามารถเปิดปิดได้อย่างสะดวกสบายอยู่แล้วนะคะแต่ถ้าลูกค้าท่านไหนนะคะ ต้องการความพรีเมียมต้องการความ luxury มากขึ้นต้องการอัปเกรดมากยิ่งขึ้นนะคะก็คือสามารถแจ้งให้ก็ทำเป็นประตูท้ายไฟฟ้าจากศูนย์ของเราไปได้เลยนะคะ เดี๋ยวไปดูฝั่งคนขับ อีกสักหน่อย นะคะ ระบบกุญแจปกติจะไม่ใช่เป็น push start แต่ว่าคันนี้เราเปลี่ยนเป็น push start ให้เลยเหมือนคันก่อนที่เคยรีวิวเลย นะคะหน้าจออ่านค่าผลนะคะแล้วก็มีมาตรวัดนะคะ สวยงามตามที่ลูกค้าเห็นนะคะหน้าจอสัมผัสนะคะ แต่ว่าเบาะยังไม่ได้เบาะไฟฟ้านะคะเหมือนที่บอกว่ารุ่นนี้มันเป็นรุ่นเริ่มต้นนะคะแต่ถ้าถามก็เนี่ยทุกอย่างก็คือสามารถใช้งานได้อย่างสมบูรณ์แบบอยู่แล้วแล้วก็เกียร์เป็นเกียร์ออโต้นะคะไม่ได้มีเกียร์ธรรมดาให้เลือกนะคะ ย้ำอีกครั้งหนึ่งคันนี้นะคะไม่ว่าจะเป็นกรอบไฟตัดหมอกด้านหน้านะคะล้อแม็ก TRD ขนาด 20 นิ้วนะคะ หลังคาดำราวหลังคาของแท้โตโยต้านะคะเบาะหนังคุณภาพอย่างไอมูกินะคะ ทุกชิ้นงานเซลล์ก็คัดสรรให้จากใจเลยนะคะ ใครอยากได้ชิ้นงานคุณภาพแบบนี้ อยากได้แคมเปญดีๆ แบบนี้นะคะ สามารถทักหาก็ได้เลยนะคะ ต้องการแต่งแบบไหนก็คือสามารถคุยกันได้เป็นเคส by เคสเลย จองก่อนได้รถก่อนอย่ามัวแต่ตัดสินใจนะคะ ฝากเอาไว้อีก 1 คัน เดี๋ยวมีรถสวยๆ กดติดตามไว้ก็คือเดี๋ยวจะมารีวิวแล้วก็อัปเดตแคมเปญดีๆกันให้ทราบอีกครั้งหนึ่งนะคะ ขอบคุณค่ะ